ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์แล้ว หลังวิกกี้ฟาดแคปชั่นเด็ดยกใหญ่ พระเอกหนุ่มสุดเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพ หลังวิกกี้ภรรยาสุดที่รักฟาดแคปชั่นเด็ดยกใหญ่ไปสองรอบ ยังคงเป็นอีกหนึ่งข่าวของคนในวงการบันเทิงกันอยู่ตอนนี้สำหรับความรักสุดชื่นมื่น ของคู่รักพระเอกดังและสาวนอกวงการอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกในช่วงวันแม่แห่งชาติ โดยหลังจากที่วิกกี้และเวียร์ได้ออกมาแจ้งข่าวว่ากำลังจะมีลูกคนแรกนั้น บรรดาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีแบบคับคั่งอย่างมากมาย แต่ก็ไม่วายถูกคอมเมนต์วิจารณ์จากเกรียนคีย์บอร์ดกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ต่อมาหลังจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้เกิดขึ้น วิกกี้ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกมาฟาดคำคมวลีเด็ด ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอสองยก โดยคำคมแรกเธอได้โพสต์วลีจากมหาตมาคานธี คนดังของประเทศอินเดีย ที่ระบุข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยไว้ว่า คุณต้องไม่หมดศรัทธาในความเป็นมนุษย์ มนุษยชาติเป็นมหาสมุทร หากเพียงแค่ไม่กี่หยดของมหาสมุทรสกปรก มหาสมุทรก็ยังไม่สกปรกอยู่ดี และโพสต์ที่สอง เธอได้ออกมาแชร์ข้อความว่า เราจะดีขึ้นได้เมื่อช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่น ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดด้วยข้อความพร้อมรูปภาพขณะแฟนสาว วิกกี้ อุ้มท้องลูกคนแรกไปเที่ยวธรรมชาติ รายล้อมไปด้วยบรรยากาศหลักล้าน พร้อมแคปชั่นว่า ได้เที่ยวแล้วหนึ่ง มีพาลูกเที่ยวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไบต์ ทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ